เออ มาสด มาสดเลย
แม่ออกขาววัดรังสีชัชวาลเพิ่นกำลังร้องสรภัญญะ มีแต่ผู้เฒ่ารุ่นลายครามพี่น้อง ผู้เฒ่ารุ่นลายครามร้อง เสียงดีดี
นี่มันยังไม่ร้องสรภัญญ์
นี่ล่ะยายหม่องใย่ทอง ชาแนล หาเอาประเพณีเก่าๆ สรภัญญะมาให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เป็นวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ใกล้จะออกพรรษาแล้วพี่น้อง
เอาไปแล้วเจ้ามาจานด้วย
ให้พี่น้องมาฟัง แม่ออกร้องสรภัญญ์ แม่ออกวัดรังสีชัชวาล มาร้องสืบสานประเพณี แต่ผู้เฒ่ารุ่นลายคราม ทั้งผู้กินข้าว ทั้งผู้ร้องสรภัญญ์พี่น้อง แม่ออกพากันกินข้าว กินข้าวเพล จักหน่อยย้านกายเที่ยงกายเพลก่อน ทำนองเก่าๆ นี่หาฟังยากพี่น้อง หาฟังยาก สมัยซุมื้อมีแต่สารพันซิ่ง อันนี้เป็นทำนองเก่าๆ โบราณ วัดรังสีชัชวาลเพิ่นนำมาร้องให้พี่น้องฟัง นี่ล่ะสรภัญญะ ทำนองเก่าๆ ผู้กินข้าวก็กินไป กับข้าวเพิ่น กับข้าวเพิ่นก็หลายหลายพี่น้อง หมู่เจ้าเคยกินลาบเทาบ่นั่น ลาบเทา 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 สาหร่ายอีสาน สาหร่ายน้ำจืด แกงหวาย อ่อมหวาย อ่อมหน่อไม้ ต้มปลา ผลไม้ก็ไคจักหน่อยอยู่ดอก มันเป็นผลไม้ของไอ้ภาคอื่น <laughs> หมากองุ่น องุ่น อันนี้ก็แม่นหมากนัด หมากนัดหรือสับปะรด สับปะรดภูแล หลายอันหลายแนว โอ้ เสียงผู้เฒ่ารุ่นลายครามนี่ม่วนเนาะพี่น้อง ลูกหลานเพื่อผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเด้อ ฟังไว้ ซุมื้อนี้มีตั้งแต่สารพันซิ่ง มันบ่คือสารพันทำนองเก่าๆ ผู้เฒ่าเพิ่นร้อง ร้องทำนองนวยๆ กาเว้าว่อนเนาะ บ่แม่นกาเว้าว่อนเนาะ เป็นปู่ตอมดอก บึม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 เนี่ยเป็นเสียงปู่ตอมดอก นี่ก็แม่นวัดดีรัตนาราม ครับผม นั่นก็แม่นแม่ออกวัดดีรัตนาราม กำลังกินข้าวพี่น้อง นี่ก็แม่ออกวัดวีระวงศาวาส แม่ออกวัดวีระวงศาวาส จักหน่อยเพิ่นก็สิร้องสารพันให้เบิ่งพี่น้อง
ไปอยู่ใกล้ๆ ก่อนยังไปละ
หลาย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 ผู้หลายคน เพิ่นกำลังกินข้าวฟังสารพันไปนำ 8 นาที